ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າມາຫາຫວ່ານແຫໃສ່ເບັດພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າຍຸກແລກແຫກໝານ ໝານເລີຍພີ່ນ້ອງ ມາຂຶ້ນເດີພີ່ນ້ອງນະ.
ສາມຄົນ ມາສາມຄົນ
ມາສາມຄົນ ສາມຄົນນີ້ນະ. ນີ້ໝານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ປາບໍ່ໄດ້ຕາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ຕະຫຼາດເດີ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຕະຫຼາດເດີ. ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ງາມ ໝານ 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 ພີ່ນ້ອງ ໝານ ໝານ ໝານ. ນີ້ຍັງເປັນຢູ່.
ດຽວເອົາຊື້ຕະຫຼາດ ລັດແອວແມ່ ລັດ ລັດແອວໄວ້. ມີໜວດ
ຢາກ ມັນເປັນຄູ ມັນຂຶ້ນເປັນຄູເນາະ.
ຮະ?
ມັນຂຶ້ນເປັນຄູເນາະ.
ເອີ
ປາຫຍັງນີ້?
ໂຊຂຶ້ນຫຼາຍ ປາຝຣັ່ງຂາວ ຂາວໄດ໋.
ກຳລັງຫວ່ານແຫທ່ານຜູ້ຊົມ ຫວ່ານແຫກ່ອນເນາະ. ແລ້ວກໍຊິໃສ່ເບັດ ຫາກິນຕາມທຳມະຊາດ. ສຽງນ້ຳໄຫຼພຸ້ນ ນ້ຳໄຫຼ ໄຫຼແຮງເປັນແຮງທ່ານຜູ້ຊົມ. ທຳອິດໄດ້ລະສອງໂຕເນາະ ມາເປັນໝູ່. ປາຂຶ້ນແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ຕອນນີ້ກຳລັງໃສ່ເບັດທ່ານຜູ້ຊົມ ກຳລັງໃສ່ເບັດ. ໂອ້ ໂລໄດ້ເສີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ເກັ່ງຫຼາຍເນາະ. ອ້າວ ຜູ້ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ <laughs> ລົງນ້ຳດີກວ່າວ່າຊັ້ນຊະ ໂດດບໍ່ໄດ້. ຫຼັກການຊີວິດ ເປັນຈັ່ງໃດ ໝານຢູ່ບໍ່? ຮະ ໝານຢູ່ບໍ່ນີ້? ບອກມາຕິລະ ໝານຢູ່ບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ?
มาใส่เบ็ดคือเก่าท่านผู้ชม เบิ่งนำกันว่าสิได้จักโตเนาะ นี่ ใส่เบ็ด น้ำมันขุ่นใส่เบ็ดท่านผู้ชม บรรยากาศแม่น้ำขุ่นเนาะ เซียนเบ็ดเฮาเป็นจั่งใด เซียนเบ็ดเฮา หมานอยู่บ่
บ่
บ่ บ่ โอ้ เซียนเบ็ดบ่ บ่นะ หมดเลย คนเบิ่งผู้ชมเอ้ย เบิ่งกันเด้อ หน้าเซียนเบ็ดนี่
ดอกจันจักอันจี
<laughs> ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด
ได้ ตาย ตายนั่น
โอ้ เลิกแล้ว มันถืกปลาเคิ่ง ท่านผู้ชม อันนี้ใส่เบ็ดเอาปลาเคิ่งเลยเด้อ ถ้ามือเสือ ใส่เบ็ดเอาปลาเคิ่งนี่ เห็นตัวหัว โอ้ ปลาเคิ่ง ปลาเคิ่ง ท่านผู้ชม นี่ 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 นี่แล้ว นั่น นั่น นี่แล้ว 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 โอ้ นั่น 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 โอ้ย คนบอย มันจะปลาเคิ่งซ้ำพี่น้อง บ่แม่นซ้ำ โอ้ย
ออก ออกมา ใช่ไปแล้วเนาะ เพราะว่าเขาบ่ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด ใส่เบ็ด พี่น้อง พี่น้อง ใส่เบ็ด บรรยากาศแม่น้ำเนาะ น้ำไหล ไฟสว่าง ผู้นี้หั้นน่ะ ถ้าเบิ่งดีๆ ก็บ่เห็นเด้ท่านผู้ชม ต้องใช้สติ ใช้ปัญญา แล้วก็ใช้เบิ่งคักๆ จึงเห็นเพิ่น เพราะว่าเพิ่นหายตัวได้ เบิ่งยังบ่เห็นเลย
รอพูด
<laughs> หล่อเกิน คนนี้หล่อเกินท่านผู้ชม ตัวตึงเด้ ตัวตึง กำลังสิดัง ดังยังดังไฟ บรรยากาศใส่เบ็ดท่านผู้ชม ใส่เบ็ดกะ ใส่เบ็ดเอาปลาเคิ่ง มันปลาเคิ่งกับปลาหยังที่กินเอาหมดว่าซั่น อันนี้คือใส่เบ็ดเอาปลาเคิ่งเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวเพิ่นสิขอปลาเคิ่งเนาะ ขอปลาเคิ่งเด้ จักหน่อย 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 สิขอปลาเคิ่ง <laughs> โอ้ ใส่เบ็ดเอาปลาเคิ่งท่านผู้ชม ใส่ปลาเคิ่ง เอา ขอปลาเคิ่งเด้อ เอาดิ เจียม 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 ขอปลาเคิ่ง เอา กราบ กราบ สามเทื่อ โอ้ นี่ ขอปลาเคิ่ง นี่ ที่การขอปลาเคิ่ง
ให้มันมาเนาะ
ให้มันมัน ขอปลาเคิ่งท่านผู้ชม นี่ มานบ่มานก็ลองเบิ่งกันนะท่านผู้ชมเด้อ อันนี้วังปลาเคิงนะท่านผู้ชม ปลาเคิงหลาย ปลาเคิงปลาเคิงท่าน น้ำไหลแห้งท่านผู้ชมพู้นน่ะ ไหลแห้งขนาดน้ำ
ไหลบ่แห้งเขาทำว่าน้ำ
ไหลแห้งแห้งท่านผู้ชม เป็นจังได๋น้อ
เป็นคนที่เขาบ่ฮัก
เป็นคนที่เขาบ่ฮัก เป็นหยังเขาคือบ่ฮัก
เขาบ่หล่อ
เขาบ่หล่อ บ่หล่อเฮาก็หากินหมานอยู่เด้ล่ะ แม่นบ่
เดี๋ยวขาด
ผู้หญิงบ่มีเดียวในโลก แต่เฮาก็ขาดเจ้าบ่ได้ ว่าซั่นซะ เจ้าก็แค่คนที่เอารูปเขาขึ้นหน้าเฟซซื่อๆ แต่บ่มีสิทธิ์ครอบครองเขาหรอก หำเอ้ย เซาซะ เอารูปเขาขึ้นเฟซหั่น ลบออกซะ โอ้โห ไม้หักเลย
เตเกะเตเกะ
หากินครับผู้ชม หากินนี่แหละ น้ำหลายบ่หลาย โอ้ บ่หันน่ะ บ่หัน สุดยอดแล้วค่ะ เอาเด้อ เป็นจังได๋ แม่นบ่
เมื่อย
เมื่อย ม่วน ມ່ວນ ມ່ວນ. <laughs> ໄດ້ຫຳ ໝານຢູ່ບໍ່ ມື້ແລງນີ້? ໝານ ໝານ ໝານ. ກຳລັງໃສ່ເບັດທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂອ້ ນ້ຳໄຫຼແຮງຂະໜາດເນາະ ນ້ຳເນາະ. ປາເຄິງ ປາເຄິງ ປາຂາວ ປາຂາວ. ອັນນີ້ປາຫຍັງນີ້? ປາບໍ່ຮູ້. ບັນຍາກາດ. ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ. ເອົາ ຖືວ່າໃສ່ເບັດມາກະໄດ້ເຄິ່ງທາງແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຊິໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ເບັດປາຂາວປາເຄິງນີ້ ທຳມະດາເລີຍ. ໂອ້ ອູ້ ກະຕູບໜ້ອຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເບັດປາຂາວປາເຄິງ ປາກຳລັງຂຶ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ.
ຕໍ່ໃຫ້ເວົ້າໃຫ້ເມື່ອຍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮັກເຈົ້າຄືເກົ່າ.
ແມ່ນບໍ່? ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຮັກ?
ເຈົ້າມັນບໍ່ຫຼໍ່.
ເຈົ້າມັນບໍ່ຫຼໍ່ ພໍ່ກໍບໍ່ລວຍ ຄວາຍຢູ່ນາກິນແຕ່ນ້ຳເປັບຊີ ເປັບຊີ ພີ່ທົມ. ອັນນີ້ຄືລາລາທ່ານຜູ້ຊົມ ລາລາ ລາລາ ໜ້າຕາວ່າຊິສ່ຳໃດເນາະ ໜ້າຕາສ່ຳນີ້ <laughs> ໃຈສ່ຳ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເວົ້າມ່ວນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.
โอ้ย โอ้ย เจ้าพี่สันเว้ย ว่า
เราก็ตึงซะด้วยดิ
เราก็ตึงซะด้วย ว่าซั่นเอง
เอามากินน้ำซุปกะ เจ้าเฮ็ดหยังกินนี่
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ติดกระกาบเนาะ
ไปถ่ายคลิปเพิ่นเมื่อกี้
เจ้าว่าเจ้าเฮ็ดหยัง
ไอ้เราก็หล่อซะด้วยดิ
หล่อ
อย่าให้กำลังบาดสองตัวเอง ไอ้เราก็หล่อซะด้วย
เราก็หล่อซะด้วย
ทีนี้คนก็มาจีบเยอะ
เย้ ไอ้เราก็หล่อซะด้วยอะ
ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยดิ
จริงเหรอ เธอหล่อไหม บรรยากาศยามแลง สี่ค่ำตะเว็นตกดิน ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วท่านผู้ชม
อยากสิ ว้าว
บรรยากาศน้ำไหลท่านผู้ชม ใส่เบ็ดน้ำขุ่น ต้องเพิ่งเบ็ด เพิ่งมองบ่ค่อยได้ โอ้ ต้องเพิ่งปลา นาต้องเพิ่งเขา ในใจเจ้าสิเพิ่งไผ
สู้ มา นี่เอว
ยงยง
อู้ หลุดแหละ เลือกแล้ว เลยดำงา
เฮ้ย เบ็ดไฟนี่เด้อ หั่นนะ
จับ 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 จับหนึ่ง
ใส่ ใส่เบ็ดเนาะ ปลาหยัง อันนี้คือใส่เบ็ดเนาะ ปลาใส่เบ็ด โอ้ ปลาขะแยงกำ เอ้า เอาบ่ได้บ่นี่ เต็มเข้าไปเลยบ่นี่
ปลากังนั้น
ฮะ
ปลากังนั้น
โอ้ ปลาคอกังเนาะ สองโตท่านผู้ชม ได้สองโตเนาะ สู้ๆ ไป ไป
นี่
นี่ ปลา ปลา ปลาแล้ว
พี่น้อง มานี่ นี่ เริ่ม เริ่มมาจากเริ่ม เด้อ
มาพี่น้อง
ในตู้ทางต่ำ เกือบหลุดดินงางเก้าเนาะ มาเด้อพี่น้อง จับนี่เนาะนี่ ยามลังต่อไปเนาะนี่ ลุ้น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  จ๊ะเอ๋ ปลาลาดเนาะ
เบ็ดปลาลาดพี่น้อง อู้ ตัวใหญ่ยับเข้าใกล้ เห็นกล้องให้ดีเลย ใกล้กล้องให้ดี อู้ ตะละ พี่น้อง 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 ตึง ตึง คืออยู่นี่ คืออยู่นี่ ตึงอยู่นี่
บ่คือแล้ว บ่คือแล้ว
บ่คือแล้ว โอ้ย
โอ้
บ่คือซ้ำพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์เนาะ มันดึกมาหมดเลย
ขาตัวตึง บ่ตึงซ้ำ เอา จามมันก็ไปท่านผู้ชม เบิ่งก่อน อันนี้บรรยากาศ ฮะ ตึงหรือบ่ ตึงหรือบ่ คือเดี๋ยวบ่ คือเดี๋ยวบ่
บ่ตึง
โอ้ บ่ตึงซ้ำเนาะ คือเดี๋ยวบ่ตึงซ้ำเนาะ บ่ตึงซ้ำ บ่ตึงซ้ำ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง บ่ตึงซ้ำท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ตัวตึงเด้อ บ่ตึงก็ตัวตึงพุ้นนี่ เออ อันนี้คือตัวตึงท่านผู้ชม
มา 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 มา
เฮ้ย
ลุ้นกันเลย
ลุ้นแล้วปะ
บ่ได้
โอ้ บ่ได้เนาะ มันไก่หันหลายที่บ่ โคตรหลาย เออ ตัวตึง
ได้หนักหาเอง
เหลือครับพี่น้องเอ้ย ได้เบิ่งต่อ เบิ่งหลังต่อไปนะ
บ่ได้
มันมันอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้
ลุ้น ลุ้น ลุ้นเบิ่ง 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 ไปอีก
โอ้ย
โอ้ย
ໂອ້ ເກືອບ.
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ.
ພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ປາຫຼາດ.
ຈຳເຕີ ໂອ້ຍ ເຈີ
ເອົາເທິງ ເທິງ ເທິງ ຢ່າມັນຕົກນະ.
ຕັດຂ້າງກັນ.
ເອີ
ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄວ້ໃຈປານໃດ. ເອີ
ມາອູ ມາອູ ມາອູ.
ໄປ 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 ໄປ.
ປາເຄິງ ເອົາແລະມືເລ່ນນີ້ແມ່.
ມາ ຕີ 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 ຕີ.
ຢັນເຢວ ເລ່ນນີ້ເລີຍແມ່. ນີ້ ມານີ້ກ່ອນ ມາ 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 ໄປທາງເກົ່າພຸ້ນແຫຼະ.
ປາຫຼາດ ປາຫຼາດ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ລົດຕິບໍ່?
ຢ່າຟ້າວເບິ່ງມັນກິນຢູ່ໃສ.
ຢູ່ໃສມັນດູດໄດ້ຕອນນີ້ ມັນເສຍຫາຍເວີຍ.
ມາ ມາ ມາກ່ອນເລີຍ ມາ ມາຢຽບກ່ອນນີ້ ກ່ອນນີ້ ນີ້ ມາ ມາທາງນີ້ ມາທາງນີ້.
ໂອ້ ແບບວ່າ ແກບ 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 ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໂອ້
ຮ້ອນບໍ່?
ບໍ່
ອໍ
ນີ້
ເອົາຢູ່ບໍ່ ເອົາຢູ່ບໍ່ ເອົາຢູ່ ເອົາຢູ່ ປາດ ປາດ ປາດ.
ບໍ່ແມ່ນປາຫຼາດ.
ປາຫຍັງ?
ປາອັນ ປາຄືມື້ວານຫັ້ນນະ.
ເອົາຢູ່ບໍ່?
ປາມີຢາກນະ.
ອູ້ ຫຼັງຫັ້ນຄືຫຼັງຫັ້ນ ນ້ຳຕີທີ່ບໍ່?
ຮະ?
ຫຼັງຫັ້ນນ້ຳຕີ. ອູ້ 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 ຖືລະຫຼັງຫັ້ນ. ເອົາອີກແລ້ວ
ເລືອກ ເອົາອີກແລ້ວ ລູກຄ້າເລືອກ.
ເອົາອີກແລ້ວ.
ນ້ຳເຢັນແທ້.
ນ້ຳເຢັນ.
ລະວັງ ລະວັງງຽງມາໄດ໋.
ໂອ້ ຄັນເລີຍ ຖືກຢາຄັນເລີຍ.
ລຸ້ນ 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 ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນ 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 ຖືວ່າ ໂອ້ຍ ຕີນຖືລຸ້ນມາຖືຊ້ຳ. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປາຫຼາດ ປາຫຼາດ.
ລົງທາງພຸ້ນເລີຍ.
ໂອເຄ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ.
ແຕ່ວ່າລົງນັ້ນຢູ່ບໍ່ໜາວເດ້.
ອຸ່ນເນາະ.
ເອີ ໃຫ້ເລື່ອງ ບໍ່ໜາວເລື່ອງ ນັ້ນນະຈິ.
ເບັດປາຫຼາດທ່ານຜູ້ຊົມ.
เครื่อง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 โอ้ เครื่องเครื่องเครื่อง
มันยังใครจะกินลงเตือนเนาะ
หางเงี้ยมันออกไง
ฮะ
หางเงี้ยมันออกไง
ฮักเนี่ย
เงี้ย โอ้ เพื่อนไหนเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ อ๋อมันมักลำไรสิเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ ลืมเห็ดเนาะพี่น้อง ค่อยๆมันสิ
บ่ฮักก็ได้เนาะเดี๋ยวมันตายไปบ่โบกเป็นหยัง
เงียงมาได้มันบาทนะตรง
เดี๋ยวมันตายยามัน
ต้น
พี่น้อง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 มาเลยพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง โอ้ปลาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อู้อู้อู้ ปลาราดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งมันหมูจับขาดเลย
ไม่เหรอ อ๋ออันนี้เด้อปลาเครื่องปลาเครื่องไงทำส้มส้ม มัน เป็นอยู่ได้นี่เป็นอยู่ได้นี่ เดี๋ยวว่าตายไปเลยนะ
ยัง
เออเป็นอยู่
จุก โอ้สุกืนยังใครสุกืน
โอ้มันมีสิเนาะเนาะ
แล้วก็หนีเติมเนี่ย
อันนี้ปลาเครื่องไง
สมโพให้ของเราชอบทั้งวันน่ะ
จนว่าล่มเนาะ
ไม่บ่
เอออันนี้จนล่มเด่นลงเลย
เออเกือบบ่ทันเนาะ
ช็อกโกแลตไปไก่เนาะ มันสายมันสั้น
ปลาเครื่องไงให้กี่ขีดเดือนปะ
กิน
กิน
อู้มันพี่น้องมันพี่น้อง นี่ก็พอได้พี่น้อง
เอาตูเนื้อหันออกให้เขาเบิ่งเดี๋ยว
มันไปกันไม่ออกมาถ่ายดิมาถ่ายคลิปเลย มาถ่ายแล้วมาออกอะไร
ได้ละ
โอเคมาถ่าย นี่มาอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเออ นี่ คนน่ากินมานี่